บังยีท้าสมยศดีเบตต่อหน้าสื่อใครกันแน่บริหารสมาคมห่วย มาดามแป้งเตรียมรับเคราะห์มีหนี้ให้เคลียร์อีกก้อนใหญ่ ทั้งหมดนี้อยู่ในแป๊บคุยบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับพร้อมแล้วไปลุยกันได้เลย บังยีวรวีมักกูดีอดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเปิดโต๊ะข่าวทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก พร้อมกับท้าบิ๊กออสพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเปิดโต๊ะดีเบตประเด็นที่เคยเป็นวาทกรรมในวงการฟุตบอลไทยนั่นก็คือกุญแจที่ทางบังยีทิ้งไว้โดนด้อยค่าทั้งที่มีมูลค่าเกือบแตะ ห้าพัน ล้านบาทหลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันนะครับได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถึงการบริหารงานที่ผิดพลาดของพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตประมุขฟุตบอลไทยนะครับจนทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในยุคของตนมีหนี้รวมกว่า ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทจากการแพ้คดีฟ้องร้องกับสยามสปอร์ตนะครับหลังจากสมาคมยุคบิ๊กออสไปยกเลิกสัญญากับสยามสปอร์ตแบบไม่เป็นธรรมนั่นเองครับ ล่าสุดบังยีวรวีมักกุดีอดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงวาทกรรมในอดีตนะครับที่บิ๊กออสเคยให้สัมภาษณ์ว่าสมัยที่บิ๊กออสเข้ามาเป็นประมุขฟุตบอลไทยมีกุญแจเปิดสมาคมเพียงแค่ดอกเดียวว่าที่บังยีทิ้งไว้ให้กับสมาคมยุคบิ๊กออสมีมูลค่ากว่า สี่พันแปดร้อย ล้านบาทนะครับมันไม่มียุคไหนที่จะโชคดีเหมือนที่ทางบิ๊กออสเข้ามาบริหารงานครับ บังยีบอกนะครับว่าตัวเขาทิ้งมรดกมหาศาลไว้ให้กับบิ๊กออสแล้วก็สภากรรมการถ้าที่พูดไม่เป็นความจริงนะครับขอเชิญทางบิ๊กออสนะครับมาคุยกันต่อหน้าแล้วเอาหลักฐานมาโชว์กันต่อหน้าเลยว่าอะไรเป็นอะไรครับ โดยบังยีบอกนะครับว่าตัวเขาเองนี่มีหลักฐานเอกสารภาพในการเซ็นสัญญากับ True Vision ในสมัยที่ทางบังยีเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็บอกว่าทางสมาคมในยุคของบังยีเนี่ยได้เซ็นสัญญากับ True Vision เป็นเวลา สาม ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเป็นยอดเงินถึงปีละ หกร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการร่วมมือกับสยามกีฬาสร้างฟุตบอลอาชีพและดันให้ฟุตบอลไทยรวมไปถึงฟุตบอลลีกเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างเต็มที่นะครับเมื่อทูใกล้หมดสัญญาแล้วก็คู่สัญญาก็มาขอคุยนะครับซึ่งทางสมาคมยุคนั้นแล้วก็บังยีมีเซอร์ริชาร์ดเดวิดครับอดีตประธานของพรีเมียร์ลีกเข้ามาช่วยในการจัดประมูลลิขสิทธิ์ทำให้การประมูลลิขสิทธิ์ของฟุตบอลไทยในตอนนั้นเนี่ยเป็นแนวทางเดียวกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองครับ ผลสรุปในช่วงนั้นนะครับก็ทำให้ทรูเนี่ยได้ต่อสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกไปอีก สี่ ปีนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ทางสมาคมเองก็ได้สิทธิประโยชน์รายได้นะครับจากลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดที่ทางทรูวิชั่นมอบให้เนี่ยเป็นเงินรวมถึง สี่พันสองร้อย ล้านบาทนะครับรวมแล้วที่ทาง ยุคบังยีนะครับได้ทำสัญญากับทรูวิชั่นเนี่ยก็สร้างมูลค่าให้กับวงการฟุตบอลไทยจากศูนย์บาทขึ้นมามีมูลค่ารวมกว่า สี่พันแปดร้อย ล้านบาทครับ เรียกว่านั่นเป็นยุคเฟื่องฟูของวงการฟุตบอลไทยลีกอย่างแท้จริง บังยีนะครับก็ได้ท้า บิ๊กออสนะครับว่ามาพูดกันต่อหน้าสื่อตัวบังยีเองก็จะไปนะครับถ้าคุณสมยศกล้ามาก็มานั่งคุยกันนะครับจะได้รู้ต่อหน้าสื่อว่าอะไรเป็นข้อเท็จจริงอะไรเป็นความเท็จที่ทางคุณสมยศพูดไม่มีความเป็นจริงไม่มีรากฐานของความเป็นจริงไม่เคยให้เครดิตคนที่เขาทำให้คุณอย่างมหาศาลครับคุณทำตรงนี้จบไปยกเลิกสัญญากับทรูแล้ว คุณคิดว่าคุณทำรายได้อะไรมหาศาลผมไม่เห็นรายได้อะไรที่เป็นหลักเลยบางยีบอกอีกนะครับว่าตนเนี่ยได้ทราบว่ารายได้ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยตอนนี้มีไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับคุณแป้งต้องมารับเคราะห์ในปัญหาที่ทางคุณสมยศสะสมไว้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีรายงานว่าทางบิ๊กออสเองก็เตรียมที่จะออกมาแถลงข่าวตอบโต้มาดามแป้งเร็วๆนี้นะครับเพื่อเป็นการชี้แจงในประเด็นต่างๆให้แฟนฟุตบอลรวมไปถึงคนทั้งประเทศได้เข้าใจตรงกันครับ ส่วนมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับได้เตรียมเรียกสภากรรมการนะครับเข้าประชุมด่วนที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในวันศุกร์ที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมาดามแป้งแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะต้องมีหนี้ก้อนใหญ่ในเรื่องของภาษีที่ค้างไว้ให้ต้องเคลียร์อีกเพียบเลยนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเจอพายุลูกใหญ่จริงๆนะครับถึงตรงนี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามาดามแป้งเจอมรสุมลูกใหญ่ในการบริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้องมาดูนะครับว่าพายุลูกนี้จะผ่านไปได้ยังไงส่วนตัวผมเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้มาดามแป้งแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับผ่านเรื่องเลวร้ายแล้วก็พาครอบครัวฟุตบอลนะครับเจอทางแล้วก็เจอแสงสว่างเร็วๆนี้ครับ